เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแยกหน่อกันนะครับ ตัวนี้ดูทรงแล้ว น่าจะหน่อนี้น่าจะ กัดสีดีนะครับอีกฝั่งนี้ไม่ค่อยกัดสีเลย เดี๋ยวจะแยกหน่อออกก่อนนะครับจะแยกออกเฉยๆนะครับยังไม่ได้ผ่าหัว ก็จะมีกอนี้ประมาณนี้เราจะคุ้ยดินออก คุ้ยดินออกเสร็จก็ แกะให้มันมีรากมาติดมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ทำการย้ายกระถางไปเลยนะครับ ก็กะว่าจะออกหมดกอก่อนนะครับออกให้หมดกอก่อน ตัวที่หน่อไหนที่ไม่กัด สีก็จะ อาจจะต้องแยกไว้อีกกระถางหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องผ่าหัวไปเลย เดี๋ยวไป เตรียมดินเตรียมอุปกรณ์กัน สำรวจโคนรากก็รากดีไหม ราก เต็ม รากเดินดีมาก
วิธีการออกจากกระถางก็ง่ายๆครับจับรวบโคนต้นแล้วก็คว่ำกระถางลงเขย่าก็ออกแล้วโอ้รากเดินดีมาก รากเดินดีมากครับดินก็ไม่แน่นมาก
รากเดินดีมาก
ดินไม่แน่นมากแล้วก็เอามือ สางออกได้เลยนะครับเอามือสางออกได้เลย สางออกได้เลย ถ้าดินมันแน่นก็ต้องใช้น้ำช่วยนะครับ ส่วนที่มันแน่นเราก็ต้องใช้น้ำช่วยเพื่อไม่ให้ กระทบกับรากรากขาดเยอะไปก็ฟื้นตัวยากเดี๋ยวจะฟื้นตัวยาก ใกล้ๆโคนนี่ก็ต้องฉีดน้ำออกหน่อยนะครับเดี๋ยวรากก็จะ ขาดออกไปเยอะเดี๋ยวรากจะเสียหายรากจะเสียหายฉีดน้ำออกสักหน่อย พอฉีดน้ำแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่า ตรงไหนเป็น ตรงไหนเป็นกอไหนหรือว่าเขาเป็นไข่หรือว่า แทงออกจาก หัวนะครับแทงออกจากหัวแต่ดูแล้ว ต้นกอนี้เป็นไข่นะครับแยกออกจากหัวมาเป็นไข่แล้วก็ แทงออกมาแยกต่างหากเลยไม่ได้ใช้มีดผ่านะครับหัวนี้สามารถแยกออก มาได้เลย แยกออกมาได้เลยนะครับถึงว่า เขาด่างอยู่กอเดียว ด่างอยู่กอเดียวเลยตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดรากเสร็จแล้วก็ได้มาประมาณนี้รากแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับรากแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับรากแค่นี้ก็ได้แล้ว
แช่น้ำยา
หลังจากนั้นเราก็จะเอามาแช่ไว้ใน น้ำยาเร่งรากนะครับแช่ไว้ในน้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะครับสัก15
แช่น้ำยาเร่งราก
นาทีครึ่งชั่วโมงก็ว่าไปนะครับมันนี้ไม่ได้กำหนดอะไรส่วนกอเก่านี่ก็จะ เอา
นี่เดี๋ยวไว้อีก
แยกกระถางไปเลย
หนึ่งกระถาง จะแยกไว้คนละกระถาง อันนี้ดินเก่าก็ยังไม่เน่าดินเก่ายังไม่เน่า ดินไม่เน่าก็จะใส่ไปเลย
ดินเก่านี่ที่ยังไม่เน่าก็ ใส่ไปเลยนะครับใส่รวมกันไปเลยนะครับประหยัดไปอีกทางนึงนะครับไม่ได้เน่าไม่ได้มีกลิ่นอะไรต่างๆก็ยัง ปกติดีนะครับปกติดีใส่ไปเลยนะครับ ประหยัดไปอีก ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆนะครับตามปกติคลุกเคล้าไปให้เข้ากันดีๆเดี๋ยวเราก็จะ ทำการ เติมนะครับทำการเติม เราจะทำการเติม พวกปุ๋ยละลายช้านะครับแล้วก็ สารกำจัดพวก ปลวกมอดอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวก สตาร์เคิลจีอะไรพวกนี้นะครับสตาร์เคิลจีครับส่วนใหญ่ก็จะใช้สตาร์เคิลจีนะครับ เพื่อไม่ให้มีพวกศัตรูพืชต่างๆที่อยู่ในดินแล้วก็พวกเชื้อราอะไรต่างๆป้องกันได้นะครับ ใช้ปริมาณที่ ตามที่ มัน บอกไว้ข้างซองนะครับหรือว่าปกติแล้วก็จะไม่ค่อย เน้นตาม ข้างซองเท่าไหร่นะครับก็จะใส่ตามความเหมาะสมครับดูตามความเหมาะสม จากนั้นเราก็ ทำการ ดำเนินการปลูกต่อได้เลยนะครับลงกระถางต่อได้เลยลงกระถางต่อได้เลย วิธีการคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับก็มีประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็
แช่น้ำทิ้งไว้สักหนึ่งคืน เอาน้ำให้ถึง ขอบกระถางเลยนะแช่น้ำทิ้งไว้เพื่อให้ดิน อิ่มน้ำ แล้วค่อยเข้าตู้